Ultraman Trigger Multi-Type Boost Up Zeperion.
แสงแห่งความหวังที่สรรสร้างอนาคต Ultraman Trigger
หมอนั่นคือทริกเกอร์เหรอ
Ultraman Trigger Multi-Type.
แบบนี้ต้อง
Ultraman Trigger Sky Type Boost Up Run Mode.
แสงความเร็วสูงทะยานข้ามเวหา Ultraman Trigger
Ultraman Trigger Sky Type.
โอ้ยสีเปลี่ยนไปอีกแล้วอ่ะ ฝ่ายหมด <laughs>
ทริกเกอร์คือคนที่เราต้องจับตามอง เอาไงดีครับ หัวหน้า
หัวหน้า
ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง เจ้าที่นาราเซ คุ้มกันให้ Ultraman Trigger
ยินดีเลยแล้วค่ะ
เยี่ยมเลย
อุ้ยไม่ใช่สิ รับทราบ
Circle R
ดีละงั้นก็ต้อง
Sky Arrow. Maximum Boot Up. Sky. Runbolt. Arrow Strike.
สำเร็จแล้ว
สมเป็นอุลตร้าแมนเลย เยี่ยมเลยสำเร็จดีมากดีมากดีมากค่อยยังชั่ว
Excellent คิดถึงความหลังจังเนอะทริกเกอร์
อีกแล้วภาพนี้มันมาจากไหนกันนะ
เอาล่ะ มาสนุกกับการต่อสู้อันงดงามกันเถอะ ย่า
ย่า
เกะกะจังเลยโอ้
ตอนนี้แหละ Nurse Cannon ยิง
เนสแคนนอน ยิง
ไม่ excellent ซะแล้วฮะ ฉันนะเกลียดการถูกขัดขวางความสนุกที่สุดในอวกาศเลยเว้ย
เอียดรัม
อย่ายุ่งนะโถ่ไว้ปล่อยนะเจ้าบ้าปล่อยสิ
หลุดนิสัยเสียออกมาอีกแล้วสินะ
ปล่อยสิ
ใจเย็นๆสิ
พีดรัม
ก็
ถ้าเจ้าฟิวขาดแล้วก็ดาวดวงนี้ไม่เหลือแน่แน่
เฮ้ย ปล่อยนะ
คราวหน้าขอแบบเร้าใจกว่านี้หน่อยนะทริกเกอร์
บ้าเอ้ย ปล่อยปล่อย อย่าอ่ะอ่ะ มนุษย์ยักษ์แห่งความมืด อยู่พร้อมหน้าสามตนแล้วเลย
อาคิโตะ ตกลงว่า ยูนะกับยูซาเร่คือ
ไง
นี่แก
อ๋ออ๋อคือ คุณช่วย ปกป้องยูนะใช่ไหมครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมชื่อเคนโกะครับส่วนคนนี้อาคิโตะ
ฮะเอาเฮ้ย
จะว่าไปยังไม่ได้บอกชื่อเลยนี่นะ ฉันมีชื่อว่าอิกนิส เป็นนักล่าสมบัติมือหนึ่งของอวกาศ ฉันจะเอาตัวคุณหนูชั้นเลิศคนนี้ไปด้วยให้ได้เลย เพราะฉะนั้น ไว้เจอกันใหม่ Ultraman Trigger พลังของนาย มันชั้นเลิศจริงๆ
ผู้หญิงคนนั้น ที่เคนโกะคุงเห็นในฝันคือยูซาเร่เขาเป็นคนทรงยุคโบราณ ตอนนี้เขากลายเป็นร่างจิต และสิงสถิตอยู่ในตัวยูนะนะ
คนที่รู้มีแค่ฉันกับคุณมิซึคุนิ เราไม่อยากให้ยูนะกังวลและไม่บอกเรื่องนี้กับเขานะ
อาคิโตะก็ อยากปกป้องรอยยิ้มของยูนะสินะ
เหตุผลที่มนุษย์ยักษ์แห่งความมืดหมายตายูนะจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับยูซาเร่แน่ เพราะยูนะคือกุญแจสำคัญในการไขปริศนาอารยธรรมโบราณนะ
แต่ว่ายังไงก็ตาม อย่าบอกเรื่องนี้กับยูนะเด็ดขาด ฉันไม่รู้ว่าเขาจะรับไหวไหม กับความหนักหนาของชะตากรรม
เธอน่ะ คือแสงสว่าง
เข้าใจแล้วล่ะครับ
ขอบใจมากนะ ฉันจะไม่อยู่ที่ฐานสักระยะหนึ่งนะอยากจะไปตรวจสอบเกี่ยวกับ Eternity Core ที่ยูซาเร่เตือนเอาไว้สักหน่อย ทั้งสองคน ขอฝากยูนะด้วยนะ
ครับ
ครับ
ทำไม ฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ทำไมล่ะ
ใจเย็นนะ
เฮ้ย ฉันถามว่าทำไม
พอสักทีจะได้ไหมฮิลดรอน
ก็ ไม่สมกับเป็นผมเลยจริงๆ
เอาละจากนี้ไปจะลุยแบบเร้าใจล่ะนะ
ในที่สุดเวลาที่ข้าจะได้ตัดสินกับคู่แข่งก็มาถึงแล้วล่ะ
Excellent แต่ ผมตื่นก่อนทั้งสองคนเลยต้องรอมาก่อนตั้งหนึ่งร้อยปีชละ
เพื่อความปรารถนาที่ไม่สมหวังเมื่อสามสิบล้านปีก่อน Eternity Core ต้องเป็นของความมืด
君のその手には七色に光る種が静かに眠っていて、目覚めの時を待ってる。忘れないでいて、黒い雨雲に覆われ、不安な時にもまっすぐに信じていれば太陽は君に微笑むきっと。青い空の下、夢へと走り出せ、いつの日かつぼみが花開くこと願って、キラリ輝いた雲間に隠れてる宝物探して、小さな勇気で一歩踏み出せばその先にほら虹がかかる。
พบวัตถุปริศนาจากโบราณสถานของยุคโบราณ นี่อิกนิสบอกแล้วไงว่าอย่าไปจับแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะเฮ้นั่นไงสัตว์ประหลาดโผล่มาจริงๆด้วยผมจะต้องสู้กับมัน เพราะว่าผมอยากปกป้องรอยยิ้มของทุกคน Ultraman Trigger ตอนต่อไปเพื่อรอยยิ้ม Smile Smile